ก็ ไม่คิดไม่ฝันว่า จะต้องมาพูดอย่างนี้นะ ก็ก่อนอื่นก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม PriteDer ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแถลงการนะฮะ ซึ่ง ผม ขอพูดหน่อย คือ ในช่วงที่ผ่านมาในทุกๆเดือนหลายๆเดือน คือผมพยายามย้ำกับตัวเองเสมอเว้ยว่า เราต้องทำ YouTube เราต้องทำคลิป ออกมาเพื่อคนดูเพื่อนู่นนี่นั่น แต่ก็ นั่นแหละ ก็ผลตามที่ทุกคนเห็น คือในทุกๆวันนี้ก็ ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย คือแบบ ความก้าวหน้าใน การทำงาน เสียงไก่ร้องอีก ความก้าวหน้าในการทำงานใน Channel YouTube คือมันไม่ก้าวหน้าเลย แต่ภาพไปที่อีกฝั่งหนึ่งคือ Facebook Gaming หรือเพจสตรีมเกมที่ผมสตรีมอยู่ คือ มันเติบโตขึ้นทุกวันอะ เข้าใจปะ มันเติบโตขึ้นทุกวันแล้วมัน มันมีลดไหม มันก็มีลด แต่ว่ามันไม่ได้ลดมากเลยขนาดนั้น ซึ่ง อันนี้คือผมขอ แยกประเด็นนะครับ ขอแยกประเด็นกับ Facebook เลย คืองานสตรีมเมอร์ก็คือมันเป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตผม YouTube ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ ที่ผมมาทำคลิปนี้คือ ผม จะขอหยุดไปก่อน ขอหยุด YouTube ไม่ใช่หยุดเพราะว่าเรา ไปอยู่กับ Facebook เกินไป หรือเราไปสตรีมเกมเกินไป คือไม่ใช่ เหตุผลที่ผมหยุดคือ มัน มันมีหลายๆปัจจัย หนึ่งครับ คอนเทนต์ คือผมคิดไม่ออกอยู่แล้ว คืออาจจะเห็นอยู่นะว่ามันจะมีช่วงที่ผมแบบขี่รถวิบากกับไอ้นุกใช่ปะ คือแบบ ทุกคนเห็นณจุดนั้นก็คือแบบ เห็นผมสนุก เห็นผมเฮฮา มันก็คือ มันก็ เป็นงานไปนะครับ แล้วมันก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย ซึ่ง เราก็หยุดไป พอหยุดไปปุ๊บ เรากลับมาทำถ่ายคลิป เหมือนเดิม ถ่ายคลิปเหมือนเดิม ซ้ำๆ มัน มันก็เป็นแนวที่ดูแล้วเบื่อนะ ผมพูดตรงๆเลย คือมันดูแล้วมันก็เบื่อ ขนาดผมเป็นคนตัดต่อเองผมยังเบื่อเลย คือแบบ เราขี่รถไปวิไล อย่างเงี้ย อ่ะสมมตินะ เราขี่รถไปวิไล ขี่รถไปกลับ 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 แบบไม่มีอะไรแบบกระเตื้องขึ้นมา คือแบบ อ่ะ บางวันเจออุบัติเหตุ อ่ะ ผมก็เจอครั้งเดียว เจอครั้งเดียว แล้วก็ วันอื่นๆนะ วันอื่นๆก็ไม่เจออะไรก็ขี่รถกับเพื่อน ขี่รถกับเพื่อนทุกคนก็เห็นอยู่นะว่าผมขี่รถแบบ ถมเทมากกับเพื่อนเนี่ย แล้วก็ ปัญหาต่อมานะครับคือ ผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้ผมสู้คุณภาพกล้องของ Channel อื่นๆไม่ได้ คือผมทำอ่ะไม่ใช่ว่าผมไม่มีใจรักนะ คือผมทำแล้วผมมีใจรักเว้ย คือผมอยากทำ ทำอ่ะ คำว่าทำ ทำแบบมีใจรักกับทำแบบว่าให้มันมีคุณภาพ มันต่างกันนะทุกคน คือผมอยากทำให้คลิปมันดูมีคุณภาพมากขึ้น ซึ่ง ขอให้ทุกคนรออีกนิดนึง ผมจะทำงานจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน ซื้อ GoPro มาให้ได้หนึ่งตัว ซื้อไมค์มาพร้อม คือผมต้องมีพวกนี้ คือณปัจจุบันนี้ผมใช้กล้อง อีเคน คือ ทุกคนก็เห็นนะว่า แสงสีความชัดของภาพมันเป็นยังไง คือทุกคนเห็น ทุกคนเห็นหมด อนาคต นะครับ ไม่รู้ว่าอีกนานไหม คือ ผมอาจจะหยุดไปยาวเลยแหละกับ Channel YouTube เพราะว่าเรา เราพยายามแล้ว เราพยายามแล้วจริงๆ พยายามทำเต็มที่ พยายามพูดคุยกับคนดู พยายามสิ่งๆต่างๆ แต่แบบ มัน มันไม่มีความคืบหน้า คือ YouTube มันเป็นงานงานหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ คือ ผมเคยพูดในไลฟ์สตรีมหลายๆรอบ หลายๆครั้ง คือมีคนพยายามบอกให้ผม ร้องเพลง หรือ ทำคลิปแนวอื่นดูมั่ง ผมลองมาหมดแล้วครับ ผมลองทำคลิปเกม เมื่อก่อนก็ไม่เปรี้ยงปัง ไม่ดัง แล้วผมก็ทำมาตลอด ซึ่ง ต่างกับหลายๆช่อง ทำแป๊บๆดัง ทำแป๊บๆดัง แน่นอนครับว่าผมอาจจะขาด คือผมไม่โทษ ไม่โทษแบบว่า ไม่โทษแบบช่องอื่นว่านู่นนี่นั่น คือแบบช่องนู้นทำดี ช่องนั้นทำดีอะไรเงี้ย คือเราไม่โทษ คือผมไม่โทษ คือผมคิดแค่ว่าเราอาจจะขาด ขาดคุณสมบัติการ เป็นยูทูบเบอร์ ไปมาก ไปมากจริงๆ เราขาดคุณสมบัติของการเป็นยูทูบเบอร์ไปมากจริงๆ มัน มันเป็นอะไรที่ พูดออกมาจากปากแล้วแบบ มันอาจจะฟังดูแบบ ไม่ดีอ่ะ ก็นั่นแหละ ถามว่า ผมจะกลับมาทำ YouTube อีกไหม ผมไม่รู้ คือณตอนนี้ชีวิตของคนเรามัน มันไม่แน่นอนจริงๆ บางคนเขาก็ย้ายแพลตฟอร์มไปแพลตฟอร์มอื่นที่ดีกว่า หรือบางคนก็หายตัวไปเลย ไม่ยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว ก็นั่นแหละ ที่พูดมาทั้งหมดก็คือ ผมอาจจะหยุดการทำ Channel YouTube ไปสักพักใหญ่ๆนะครับ จะไม่มีการมาเห็นผมขับรถในที่เดิมๆ หรือทำอะไรบ้าๆบอๆ หรืออะไรต่างๆแล้ว คือจะเห็นผมก็ต่อเมื่ออยู่ในเพจไลฟ์สตรีม แล้วก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับว่าการที่ผมย้ายแพลตฟอร์มไปไลฟ์สตรีมเกมในเพจ คือมันเป็นสิ่งที่ผมชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือผมอยากเล่นเกม อยาก cast เกม อยากสตรีมเกม อยากพูดคุยกับทุกคนแบบตอนที่ผมเล่นเกม อันนี้มันเป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้ว คืออย่ามาว่าผม เพราะว่าไม่ทำ Channel YouTube เพราะไปสตรีมแต่เกม คือมันไม่ใช่นะครับ มันคนละประเด็นกันเลย คือนั่นแหละ ฝากคนดูทั้ง ห้าร้อยห้าสิบ กว่าคนด้วยนะครับ คืออย่าเพิ่งมาโจมตีผมเลย คือแบบ ผมรู้แหละว่าการที่ผมพูดอย่างเงี้ยมัน มัน มันต้องมีคนที่แบบว่าเข้ามาตื้อเราอยู่แล้วอ่ะ คือแบบพี่ทำต่อเถอะพี่ อย่าเพิ่งทิ้งเราไปเลย อะไรเงี้ย คืออันนี้ผมไม่ได้ทิ้ง YouTube นะ ผมไม่ได้ทิ้งช่องนะทุกคน คือผมแค่ไม่มีเวลากับมัน แล้วก็คุณสมบัติของผมมันยังไม่พร้อมจริงๆ ก็นั่นแหละ พูดยากเนาะ กับการที่เราต้องมาพูดอะไรเงี้ย มัน มัน มันพูดยากจริงๆ ก็ นั่นแหละ ก็คลิปนี้นะครับผม ก็จะตัด จะรีบตัด รีบลง แล้วก็ จะเป็นคลิปสุดท้าย แล้วก็เป็นการไลฟ์สตรีมครั้งสุดท้าย ครับผม ก็ ผมขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ความหมดไฟในการทำนะครับ คือผมหมดไฟในการทำมาก คือแบบ เราทำคลิปออกมาหลายๆคลิป แต่ว่า มัน มัน มันมีคนดูแหละ อืม แต่ มันแค่ไม่เหมือนคนอื่นแค่นั้นแหละ คือผมก็เข้าใจแหละ บางคนเขาก็ ดูช่องผม เขาก็ยังบอกเลยว่า channel ของผมมัน เป็น channel ที่แบบ พูดตรงๆคือแบบอะไรก็ไม่รู้มันเละเทะมาก ก็นั่นแหละ คือผมขอไปหา เอ่อ ความเป็น ตัวเองก่อนแล้วกันนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจให้ด้วยนะครับ คือ นั่นแหละ ผมพยายามที่จะ ทำเต็มที่แล้วกับ YouTube แต่ว่ามัน มันก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย คือ มันมีแต่ มันมีแต่ เสียกับเสีย คือชีวิต การเป็นยูทูบเบอร์นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่ามัน ดูแล้วมันอาจจะง่าย คือผมเสียอะไรไปหลาย หลายอย่างมาก ทั้งลองผิดลองถูกลองหลายๆอย่าง ก็นั่นแหละ คือผมลอง ผมก็ลองใน channel YouTube Channel นี้แหละ ไม่แน่ อนาคตกลับมาอาจจะเป็นช่องแคสเกมไปแล้วก็ได้ อาจจะเป็นช่องแคสเกมแบบเอาพวกช็อตไฮไลท์ต่างๆ เอามาลงใน YouTube อะไรเงี้ย หรือจะ อาจจะเป็น เอ่อ channel อื่นไปแล้ว นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็ยัง หาความลงตัวกับช่องยังไม่ได้นะ แล้วผมก็ยังขาดคุณสมบัติการเป็นยูทูบเบอร์มาก คือนั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ ผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ